มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฟรมนี้ชัดมาก งานใหญ่ครอบครัวชาญวีรกูล ไร้เงาของเพลงชนม์ทิดา กลายเป็นประเด็นที่หลายคนต่างจับตากับข่าวลือรักสะบั้น เพราะว่าไร้วี่แววรูปคู่ด้วยกันมานานหลายเดือนแล้วนะคะ ซึ่งในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือครั้งสุดท้ายที่เห็นภาพคู่ในอินสตาแกรม เป็นการโพสต์คลิปครบรอบความรัก เจ็ด ปี แต่ว่าช่วงหลังกับไร้โมเมนต์ร่วมเฟรมกัน ยิ่งตอกย้ำข่าวลือรักร้าว โดยวันที่สำคัญของอนุทินได้รับตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งทางเป๊กเองก็โพสต์แล้วก็แสดงความยินดีกับคุณพ่อ พร้อมใส่อีโมจิรูปหัวใจสีน้ำเงิน ขณะที่เพลงเองไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆถึงเรื่องนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งงานวันเกิดครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี ที่มีครอบครัวแล้วก็ลูกชายและพรรคร่วมรัฐบาลมาร่วมครบเลยนะคะ แม้ทั้งคู่มีกำหนดเข้าพิธีวิวาห์กลางเดือนธันวาคมนี้ แต่จนถึงตอนนี้ยังไร้การเคลื่อนไหวใดๆ ท่ามกลางกระแสจับตาและข่าวลือหนาหู ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ